ปล่อยกูไป
ไม่
แป๊บเปิดหาคีย์ก่อน
งั้นเดี๋ยวหนูเปลี่ยนคำยากๆนะ
มาเลย
อ่ะพูดใหม่ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนโบก อะไรนะ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูน ระบกตึก
ไปโบกตึก
เออ <laughs>
มันเป็นเวอร์คำนี้พี่ไม่รู้เป็นไร
โอเคเดี๋ยวหนูหาคำใหม่ให้
พี่จะบอก พี่จะพูดบอยไม้ไม่ไปพูดดอเด็ก บะบะโลกบะโลกอืมบะโอ้ยลิ้นเป็นไรวะ
ไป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 
ระบบตึกเออ
เออโบกตึก
โบกตึกระบบตึกโอ้ยเฮียแม่ละลิ้นกู
ปั่นตึกเอ้ยไม่ใช่ ทหารถือปืน
<coughs> เออ
ทหารถือปืนหยิบปูนไปโบกตึก บอกว่า
ระบบตึก
ไปโบกตึกพี่
เออลิ้นพี่
อ่ะ
อะ
อ่ะ
อ่ะ
อะไรอะไร
คำนี้ง่ายอยู่
ง่ายยังไงวะ
ง่ายไงวะ
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ว่าหนักกว่าเดิม
กูตายเลยกัน
เร็ว
อะไรนะ
ๆหมอนลอยน้ำมา ว่ายน้ำไปถอยหมอน
หมอลอยน้ำมา
หมหมอน
ว่าย
อ่ะ
ลอย
น้ำไปถอยหมอน
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
เออ
หมอลอยน้ำมามาอะอะไรนะ
นั่นแหละ หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ตอน หมอลอยน้ำมาว่ายน้ำมาไปถอยหมอนอย่างนั้น
อ่ะพูดเร็ว
ควย
หมอนลอยว่ายน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
ๆเอ้ยเก่ง อ่ะ คำนี้เริ่มยากขึ้นมานิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง
อืมนิดหนึ่ง มันไม่นิดเลยพี่ว่ามันไม่นิดเลย
มันนิดจริง
นิด อ่าอ่าอ่า
กูว่าแล้วโกโก้กูหายไปไหนแช่ตู้เย็นไว้นี่หว่า
ๆเออ อืม เดี๋ยวนะหาคำสั้นๆอ่ะ
เล่นไม่สัก
คำนี้ยาวไป อ่ะ อืม
พี่เย็นยืนกลายเป็นวิญญาณ กว่าแรกมันต้องระเบิดหน้าตัวเอง
มา
ลบทิ้งเลย
พูดตามนะ
ว่า
ลบ
เดี๋ยวหนูพูดหูพูดก่อน
ว่า
<coughs> ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้
โอ้โห
<laughs> หูอีแม่
ไอ้
โอ้ยเฮีย
อะไรนะอะไรนะไม่ขอมาอีกที
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
โอ้โหยากที่ผาย
อืม ไปโอ้ย
ไม่ยาก
ไปพี่ไปทำภาษาไทย
ดอกคำพูดจู้เสีย
พี่ไปทำ
อ่ะเอาไว้ก่อนเลย
ไปทำ
อ่ะขอมาอีกทีดิฟังไม่ทันเลย
เอาช้าๆนะ
อ่ะ
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
ดอกคำพูจู้เสียผูให้พ่อดอกคำพูจี้เสียผูให้แม่เยี่ยมแค่เนี้ย
เออ ดอกคำไม่มีไอไอคำว่าดอกคำปู้จี้เสียบหูอีแม่มันไม่มีคำว่าเสียบนะมันเป็นว่าดอกคำปู้จี้หูอีแม่ไปเลย
<laughs>
อ๋อ
โอ้ยเฮียพูดไปได้ไงวะน่ะเราไปอยู่
มันพูดไปได้ไง
พี่เจ๋ง
ไอ้ดัน
เฮีย
มามาตามพี่เจ๋งแล้ว
อะไรนะลืมละ
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
อะไรนะ
ดอกคำปู้จู้เสียบหูอีพ่อดอกคำปู้จี้หูอีแม่
เฮ้ยกูตายดีกว่า
ไม่พี่คิดดีไม่ได้เลยคำนี้คิดดีไม่ได้เลย
ไอ้หนูพิมพ์ไปในแชทไหม
ชิมเลย
เออพี่พี่คิดดีไม่ได้เลย
ชิมเลย ที่หน่อย
เฮียอะไรวะคิดดีไม่ได้เลย
แม่
เดี๋ยวหนูพิมพ์ไปในแชท
ไอ้คำว่าเสียบไปทางที่แม่เนี่ยแม่ง
กู กูจะเอากูจะเอาไม้ที่จิ้มฟันไปเสียบหัวใจซีแหละไม่ใช่หยุดร้อง
เออ ก่อนชิบหายแต่มันเกิดแล้ว
ดอกคำพูจูไปเสียบหูอีพ่อดอกคำพูจี้ไปไปชี้หูอี
เฮียเลยแม่งแต่ละค
<laughs>
เหมือนกูเหมือนกูไม่นั่งอ่านภาษาไทยแล้วตอนเนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะคำนี้คำนี้เอาคำนี้ดีกว่าโคตรง่ายเลยสั้นด้วย
ำ
เจนพี่เจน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 
ฝึกท่องภาษาไทย
อืม อ่ะ
ใจเย็นแม่ผมขอสอบท่องภาษาไทยอยู่แม่ใจเย็น
ใช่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 เออ ก็สอบท่องภาษาไทย
รถยนต์เอ๊ะ รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อรางรถ
ไม่
รถไฟ
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อรางเอ้ยจบแล้วของจับเกอร์
โคตรง่าย อีกทีไหม
อีกทีนึงอีกทีนึง
อะไรนะ
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
รถยนต์ล้อยาง
รถยนต์ล้อรางล้อยางรถ
ยางล้อเหล็ก
รางล้อเหล็ก
ไม่คำแรกบรรทัดแรกเป็นยางบรรทัดสองเป็นรางบรรทัดสองอะเป็นรถราง
ยัง
รถยนต์ล้อล้อยางรถรางล้อ
เออ ล้อเหล็ก
ล้อเหล็ก รถรถยนต์ล้อ
เออ
ละ เฮ้ยทำไมลิ้นมันต้องพันด้วยวะ
สมองกำลังคิดอยู่นู่นที่กูเรียน
เอามีมาคิดด้วยดิ
อะไรอยู่ เฮ้ยเอาล่างมิงมาดิสัตว์เว้ย
เวลามีมาคิดด้วยดิไอ้เหี้ย
แม่
เริ่มไม่ไหว
ให้มึงมาเรียนภาษาไทยกับพวกกูเรื่องมา
เออมึงมาภาษาไทยมาไอ้เหี้ย กู
ยัง
อะไรอ่ะมิกอยู่อีกสายเหรอ
ภาษาไทยยังไม่
ฮะ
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 มิกอยู่อีกสายเหรอ
อีกสายเหรอ
อ๋อ คงอยู่สายเพื่อนมันแน่นอนเลย
เพื่อนหรือเปล่า
เพื่อนไอ้เหี้ยปกติเวลามันติดสายไม่ติดสายกับเพื่อน
ช่างเถอะ มาคำนี้ หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นต้มนึ่ง
อืมกูตาย
เอ้ยอุ่งหุนตุ๋นต้มนึ่ง
ตายตายกูตายกูตาย
เหี้ยไงคำนี้
ไม่ไม่ตายไม่ตาย
แค่แค่แค่
หมูหมึกโก้ง
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
อืม
ทำไมมันเรียกพูดยากอย่างวะ
กูอุ่น
อืม
หนูพิมพ์ไปในแชท
ว่าได้กินเลย
หุงอุ่น ตุ๋น ต้มนึ่ง
โม
ไบรท์
ฮะอะไร
รอเห็นหน้าไบรท์อยู่
ฮะเดี๋ยวให้เปิดกล้องนะ
หมูหมึกกุ้งอุ่นอุ่นตุนต้มหนึ่ง วัดปัก
<laughs> พี่มีอีกคำหนึ่งคำนี้แบบง่ายอ่ะพี่พูดเอาง่ายคือพี่เจ๋งยังพูดได้อ่ะ
เอ้ย มิใบใบสลับเขาง่ายเว้ยแต่สลับเรามันยากเว้ย
ฮะ
เออ
ไอคนไอคนคิดไอคนคิดคำมันง่ายเว้ยแต่คนที่ไอคนที่ฟังมันยาก
เออ มันยาก
ไม่มันไม่ยากคำเนี้ยเอาง่ายคือพี่เจ๋งเนี่ยก็พูดได้มันเป็นคำสั้นๆเพียงแค่สองสองเรียกอะไรนะสองสองท่อนป่ะเออ
สองท่อนหรือสี่ท่อนเถอะ
สองสองสอง
เออแม่งอ่านเป็นไปสี่ท่อนอะ
เออ ว่างั้นอะ
แป๊บนึง มันหายไปไหนละ
แอร์จอไม่
ยังไง ยังไงวะ
รอรอรอ
ใจเย็น
ได้ยิน เออ นี่ได้ นี่พอใช้ได้ ต้องเอาความรู้มาใช้
อ่ะมา มาละคำนี้ง่ายมาก
อืม
คำว่า
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
ไม่เอาดิ
หีบมากมีหนีหนีหนีหีบหนีบหีหายเอ้ย
อะ
ไอ
อะไรนะ
อะไรนะ
ทำไมคำเริ่มแปลกแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่มันดิ้นพันนิดหน่อยเอาใหม่เอาใหม่
ไปไป
หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
อะไรนะ
หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหลายหีบหนีบหนีเอ่ย
อืม
นั่นง่ายเลยไอ้สัส
เจ๋งอะ
นั่นง่ายเหรอไอ้เหี้ย
เหมือนกูนี่นี่แหละที่กูจะได้มาเรียนภาษาไทยเหี้ย
มันไม่ มันไม่ มันไม่ใช่สองท่อนละนี่มันสิบท่อนชัดๆสิบท่อน
มัน มันสองท่อน นี่มันสองท่อน
นี่มันสิบท่อน
สองท่อน
สิบท่อนนี่มันสิบท่อน
สองท่อน
สิบท่อนสิบท่อน
สองท่อน สองท่อนไม่
สิบท่อน
ไม่
เฮ้ยเริ่มก่อนกันดิ
อะไรอะ
อุ้ยสองท่อนจริงๆสองท่อนแบบ
ประมาณนี้
ท่อนนี่เหี้ย
สองบวกสองอีกรอบอะ
ไม่ควันมาก
แม่งกูดูห้าบวกห้าไอ้เหี้ย
กูนั่งคิดเลขอะตอนนี้
นี่กูเล่นนี่กูเล่นวิทย์ดูกูเล่นเล่นไทยนี่คณิตวะเนี่ย
อะไรอ่ะมันมีมันมีเอแบบนี้ด้วยเหรอที่มันมันแบบมันตรงตัวไปเลยเหมือนให้เราพูดไปเลยอ่ะยายมอยขายหมียายมีขายหอย หมียายหมอยเอ้ยหมียายหมอยยายหอยยายหมี
ยาย
เอ้ยไม่ใช่ยายหอยยายมีหอยยายมีกัดหมียายหมอยมอยเอ้ยกัดหมียายมอย
โอ้
ยากมากอันเนี้ย
ยากจริง
เออ
วันนี้มาจะมาสอนภาษาไทยฮะ
แต่ละคำ <coughs>
ใจเย็นแม่ใจเย็นห้องกำลังฝึกท่องภาษาไทยอยู่ อย่าอย่ากดดันลูกเลย
ไบร์ท
ฮะ
แสดงว่าคอมไบร์ทอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อ่ะฮะ
ว่าละ
อืม กูนั่งตัด นั่งตัดรูปอยู่แล้วเอาไปเอารูปนี้ไปลงคลิป คนดูรอดูได้เลย
ให้หนูแชร์หน้าจอปะ
ไม่เป็นไรจริงใจ
แชร์เลยก็ดีจะได้มีเพื่อนแชร์ใช่ป่ะพี่
อืม
เนี่ยอีไบร์ทมาคนอย่างนี้นะ มีมเต็มเลยอ่ะเต็มเมม
เฮ้ย จะมีเจ้าเต็มอยู่เต็มหัว
เต็มเลย
โอ้โห รถนี่หว่ารถโอเครถ เออเออ เออเคยอย่างงี้แหละ
โอ้ยแชทมันเลื่อนไม่ได้ มามาเฝ้าหนูทำงาน
นี่แหละโปรแกรมที่กูต้องการ โปรแกรมที่กูต้องการ
การสร้างคำในภาษาไทยนะจ๊ะ
อืม
<laughs> งานหนูการสร้างคำในภาษาไทยคำซ้ำมามาเรียนด้วยกัน
เรียนก่อนพี่เดี๋ยวภาษาไทยอ่ะ เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้จริง
มาพี่เจ๋ง
อ่า
กู Photoshop ถูกใจเด้งหนี
เอ้ย ไปเอาสมุดแป๊บ
ประมาณ
เดี๋ยวมา
อืมเต็มร้อย <coughs> อืมประมาณหกสิบห้าโอเคก็ยังดี ขยับไปนิดนึง นี่
เจออย่างเงี้ยคือเราเสียวมากเลย เห็นลูกวินแล้วอ่ะ ถ้าเราเจออย่างเงี้ยเราคือกลัวมากเลย กูว่ามึงหยิบแต่แซนปกติแฟนซิกแลนปกติอ่ะอยู่เปลี่ยนเป็นบลูทอ ซึ่งเราเจอมาแล้ว เออเราเจอมาแล้วด้วย โมเดลเปลี่ยนด้วย ไม่มือไม่เอา โมเดลก็ไม่เปลี่ยน
แย่เลยแย่เลย
เราตีมันได้ถึงตอน เขาเราตีมันเข้าเฟรมเอ็นอฟอีเอ็นอฟแล้วเราก็ตาย เป็นสอง
เปิดกระจายแม่ง
ไม่เป็นสองเฟส ไม่มันคือเป็นสามเป็นสอง
เจ๋ง
อ่ะว่า
เหมือนเรามาเรียนภาษาไทยไงเมื่อเมื่อกี้
ไหนอะพี่ก็รอมันบอมันพูดอยู่เนี่ย
ไม่ได้ทำภาษาไทยอยู่เห็นแชร์จอพี่เลย
อืม
พี่ดูแชร์จอไหม
ไหนวะ
ภาษาไทยมีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อเห็นละ อ่ะ เห็นละเห็นละเห็นละ
โอ้มอง
ภาษานั้นภาษาไทยหรือภาษาอะไร
ภาษาไทย
ใช่อะทำไมพี่ดูพี่รู้สึกมันไม่ใช่ภาษาไทยวะ
โอ้ยไม่ใช่คนไทย
เฮ้ย พี่ไม่ใช่คนพี่เป็นถังขยะเดินได้
ขยะ
เดี๋ยวโคตรจีอะไรสัตว์
อาร์อินเนี่ยไง
พี่ปากกาหาย
ปากกาหาย
โอ้เตรียมจดเลยอะโอ้เตรียมจดเลย
ใช่มันต้องจดไงจดทุกหน้าจดทุกตัวอักษรนะครูบอก
อืม เตรียมจดเลยอะภาษาไทย
วันที่ สามสิบ เดือนหนึ่งเหรอ
เออมาเยอะเอาภาษาไทยมาทำใช่ปะกูเอาวิทยาศาสตร์มาทำ
ยันนะหนุ่หนุ่มมออะไร
ไม่มสองมหนึ่ง
มสอง
มสองแต่มหกไม่ได้เรียนแบบนี้นะ
ผมมหนึ่ง
จริงเหรอ
เออมันเรียนแบบไอ้นี่เลยแต่เป็นสูตรเป็นของไอ้เนี่ยให้มันลอกโจทย์แค่นั้นแหละที่เหลือก็เป็นสูตรโจทาโร่เอ้ยไม่ใช่โจโฉเออ
อ๋อ
เออ โจโฉกับกุนอุยอะว่ามันให้บทไปแต่งเรื่องเออ อะไรอะ
ใครเรียกวะ
เชี่ยอะไร
มานี่ ทำไมเสียงมันวิ่งว่าเมื่อกี้อะ
เออ นอนเล่นเกมไปไอ้เฮีย มึงมีเหตุด้วยเหรอ มาเดี๋ยวกูทุบให้
ไอ้หน่วย
มอมพ่อง
ไอ้หน่วยซีจีเหรอพี่
อ่าเล่นเกมอยู่
นี่ไอ้สัตว์มีพิโรธนะมึงเนี่ย
โอ้ยพี่ปวดท้อง
แต่มหกอ่ะไม่มหกอ่ะมันหนังสืออะแทบแทบไม่ได้เรียนอ่ะบางบางครั้งเราต้องไปช่วยอะไรนู่นอย่างเงี้ยเพื่อนไอ้สัตว์
ดูดิ
เออ ตดพ่องดิ
อ้าวไม่ดีดูแลเอ้ย ไอ้กูตุ๊ดแอร์กูรู้
พี่เห็นน้องเราแสบตาเลย
แย่
เออ ใครก็ได้เชิญมิกมาดิ
จัดไปมามิก
แปล
มามากูเชิญให้มือ
ไอ้เฮียนี่ปิดแจ้งเตือนกู
มารับสายนี่แม่งตาย
ไอ้เฮียนี่ปิดแจ้งเตือนกู
ไอ้นี่ไม่รับสายโทรโทรไอดีร้องแม่ง กูโทรไอดีร้องพี่เจ๋งแม่งเลย
เฮ้ย
หรือว่ามันกำลังโทร เดี๋ยวเรียกพี่จะรับไหม มา
โทรศัพท์กูโทรศัพท์หาย
<laughs>
เฮียนี่โดนกูจับไข่
เจนี่ ดูกูจับไข่นี่นี่
เฮ้ยพี่เข้าแล้ว
โวยสัตว์
บริษัท
ก็คุยอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยโทรมาตัวกูจะอึกอีกอึ
มามาบอกให้เด็กพี่
มาหน่อย
แต่เสียงมันก็ท้อนไง
ผ่านไปเลย เรื่องอะไรแล้วก็ไอ้บอกดีกว่า
เฮียอะไร
คนดีอะ
ฮะ
พี่เจ๋ง
ดีพ่องดีแม่งดิ
บายดีพอ
ดูดิ
ขวดไข่เต็มวะเนี่ยมีกู
คนมาก
มีแม่พี่ไงพี่
เออคนมาก
หมา
อะไรพี่จะรู้ไอ้เหี้ย
มันตายนี่หว่า
หมาพ่อมึงเป็นลิง
มึงเป็นไรควาย
หวดพ่องดิ
เดี๋ยวมึงหาแล้วลิงพ่อ
อู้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 
ว่าคลิปอยู่
ไอ้ควาย
ขนรถตีน
กูดึงกูดึงมึงเข้าคลิปแม่งเลยอ่ะ กูจะประจานว่าไอ้ซีนั้นมันเลวแค่ไหน
อะไร
น่ะก็คือ อันนั้นเพื่อนมัน
อะไร
พ่อมึงละเมอมอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมาของมาเกี่ยวมั้ยเนี่ยที่เราเล่นเราแล้ว
อุ้ยจดแล้วปวดมือเวอร์
เดี๋ยวว่าเอ้ยเอ้ยของมา ตกใจเหี้ยอะไรมึงเอาเฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยพี่เจ๊เฮ้ยแม็กก็ปึ๊กหนอนเข้าไป
อ้าวพี่ นั่น พี่ละเมอ
แล้วคุยอะไรเว้ย
นั่นพี่ละเมอ
กูพี่เขาไอ้
พี่ละเมอ
เออ
ใช่เหรอ เออเดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่ดูด้วย
เอ้ยซี
เดี๋ยวพัก ไป
เหลี่ยม
เออพี่ไม่รู้สึกเลย
เออกูได้กูได้ไม่ทันกูยี่สิบกูรอเล่นเจอเฮ้ยกูตื้อเลยอ่ะ อะไรกูตกใจกูกลัวเลยไอ้เหี้ยแบบ จากมึงอยู่ตรงเนี้ยพี่แม่งไปดูน่ะ
ใช่เหรอ
กูนึกพี่เขาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเลวเลยซี
เหี้ย พี่ไม่พี่ไม่รู้สึกตัวเนี่ย
มึงนักพี่เขาอีกอ่ะ
โอ้ย เอ้ยปรับห้า
ใคร
ปรับห้าดีปรับห้าเออ
อ๋อไอ้นี่
เออ Shadow
เอ้ยไม่เล่นซากุระเปล่าเดี๋ยวให้เกเดี๋ยวให้เกโทร
อย่าเลยพี่อย่าเลยโทรศัพท์
เอ้ย
โทรศัพท์มา
เกโทร
โทรศัพท์มาอันนี้ไม่เย็น
เฮ้ย
<laughs>
โทรศัพท์เฮ้ยไว้โทรศัพท์พี่กายยังเข้าได้เลยโทรศัพท์พี่กาย
ไม่ใช่ดิไอเพจ อ่า
จะออกไปเยอะ
โทษทีหนูไม่ใช่โทรศัพท์หนูเป็นแท็บเล็ต
โอ้ย
นั่นแหละเข้าได้
เข้าใจ
ไม่ได้
ไม่ใช่
ได้
อะไรวะ
ไม่ใช่ว่า
ไม่ได้
ท่าน
ไม้ไม่ใช่ไม้เข้าแล้วหลุดนะพี่ไม่เอานะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม้เข้าแล้วหลุดนะ
ลองดูก่อน
มันจะไม่ใช่หลุดแค่มันจะไม่ได้หลุดแค่เกมเว้ยสายโทรก็อาจจะหลุด
โอ้ เหี้ยอะไรอะไร
เฮ้ยไบร์ท
อะไร
ไบร์ท
ว่า
ทำตัวให้มีประโยชน์มาช่วยมาช่วยจดหน่อย
อืม
วิเชียส
ว่าเป็นต้องไม่ ไม่มีการฐานวันใดในของเราระบบใจที่จะกล้าพอจะชิงอำนาจจากเนื้อมาของข้า
ใครเปิดคลิปเชียร์เลยเนี่ย
เอก
ได้
ไอ้เมกฝากไว้ดิ
เย่จู
แป๊บกินน้ำอยู่
แล้วเราจะเป็นของข้าและทั่วทั้งน่าจะต้องได้รู้น้ำของข้าจะ
เก็บเก็บดี
อืม
เดี๋ยวนะเฮียทำไมไม่พูดมา เจ้าบังอาจมาเรียกข้าว่าอะไรได้เป็นใจชาติมาแก่ไหน
มึงเอามันยาวอ่ะ
พูดมาด้วยผมไม่พูดอะไรเลยนะครับคุณท่านหมอ แต่เพียง แต่ชิงอำนาจจากเนื้อมือของข้าได้
อะไร
เย่จู แล้วเราจะเป็นของข้าและทั่วทั้งท่านจะต้องได้รู้น้ำของข้า
เอาจริงๆนะตามหลักวิทยาศาสตร์อะ ถ้าแบบนั้นบ่อยๆอะร่างกายมันจะ
หัวจะแตก
เดี๋ยวนะเฮียทำไมไม่พูดมาเย่จู
เพลีย เออร่างกายมันจะแบบไม่สาม
แล้วเราจะเป็นของข้า
ก็แบบเรารู้สึกมีแรง
และทั่วทั้ง
เออ
ตาม
ท่านจะต้องได้รู้น้ำของข้า
วิทยาศาสตร์
ตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงพี่เจ๋งเลยเว้ย
ถ้า จะ
เดี๋ยวนะเฮียทำไมไม่พูดมา
มีแต่เสียง
หนัก
เจ้าบังอาจ
โทรศัพท์มึงอีกอะ
ที่ดูไอคลิป
มาเรียกข้าว่าอะไรได้เป็นใจชาติมาแก่ไหน
ว่าหนักสุดเทีย
เก็บประโยชน์
พูดมาด้วยผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับคุณท่านหมอ
ที่ไปดูตามหลักวิทยาศาสตร์ อยู่ว่า ผู้หญิง เราถามว่าน้ำสุจิอะมันหมดจาก นั่นแหละ
สี่โมง
กำลังหาคู่ต่อสู้อยู่หรือเปล่านะแต่แก
ไอ้เมกเงียบดิ
ทำไมเธอไม่รีบเอาเศษเหล็กที่จ่าหูออกไปจากถิ่นของฉันสักก่อนล่ะที่ฉันจะซัดมันให้เละ วันนี้ล่ะ
เงียบบอกมา
โอ้ยตายจะเอาเลยยังจะหนูไม่งั้นหนูก็ได้ที่นั่นเดี๋ยวนี้
ไปไหมไอ้เหี้ยมันไป
เฮ้ยมิกเบา
สวัสดียามบ่ายฉันเทพหญิงก่อน
ไม้มันเรียนเป็นไม้มันเรียนไม่รู้เรื่อง
วันนี้มีการเกิดเหตุโกลาหลอันเนื่องมาจากสงครามอาณาเขตของเมืองเซนตราแกมเหตุก็ไม่สงบก็คือเจ้าพ่อเหลืองชื่อเบสเซียนและหญิงสาวใจกล้าเออรี่
ทำการอยู่
ใช่แล้วค่ะ
ยอง
มัน
หลังจากวันกวาดล้างจากวันนี้ที่เพิ่งจบไปก็จะมีหลายพื้นที่เปิดว่างอีกดอกตอนนี้ปีศาจ
ตอนนี้หนูไม่ได้ยินเสียงคลิปเลย
เฮ้ยมิกไอ้ไม้มันเรียนไม่รู้เรื่องไอ้สัส
มันถูกนรกที่ตั้งเองค่ะไอ้พวกเรา ใหญ่เลยนะคะ
เมก
สองคนนี้สู้กันไม่ใช่เลยนะครับ
มึง
เหี้ย
เนี่ย
ได้อย่างนี้กูพูดไหมเนี่ย
ภาษาที่เขาบอกจะผ่านวันเดียวจะเอาไปนี้นะคะ
โอ้โหโอ้
ผมเองก็อยากจะพันจุดยุทธศาสตร์ของเธอเหมือนกัน
น้องเจ๊
มันดูง่ายไอ้เหี้ยเนี่ย
อะไรได้นะตอนของแบบนั้น เลิกใช้ไปเถอะ
อีกแล้ว
เรามีสัมภาษณ์พิเศษกับลูกสาวผู้พ่อหาใหญ่แห่งนรกค่ะ
แม่งเขาสั่งมาเพื่อป่วนมึง เขาสั่งมาป่วนใช่ไหม
เราจะมาว่าเรื่องโปรแกรมฝึกใครกับใจเขาว่าเป็นเช่นไร
เดี๋ยวมึงโดนกูกวน
ทั้งนี้และอีกมากมายจะกลับมาหลังพักเบรกเราสบายก็ไปอีกหน่อยนะ
ใช่เหรอ
โอเค
มึงโดนกูกวนกลับ
จำที่ต้องพูดได้ จำได้ฉันพร้อมแล้วเริ่มมองมาทางฉันแล้วพูดตามดีกว่าไม่เอา
บอกขยัง บอกเลย
ปากกาแดงก็หายโว้
เสียงในตำนาน
ตอนเนี้ยนะ
กูต้องมาจะดีกว่าก็ต้องทำแล้วหรอ มึงเปลี่ยนแชทอะกูต้องไปทักถ้าถ้าทำแบบนั้นอะ มึงเปลี่ยนชื่อหรือเปลี่ยนโปรไฟล์ไม่รู้เลย วะ อะไร อะไร
ทำไมภาษาไทยมันง่ายง่าย แต่ภาษาเอ๊ะแต่ที่มันเป็นแบบคณิตศาสตร์เอยวิทยาศาสตร์เอยปะท้อเสียยากชิบหาย
มาขึ้นมปลายกันดีกว่ามา
ไม่
เออ
หนูกำลังจะเจริญพี่เฮย
อืม
เนี่ย
กำลังจะเจริญแต่โดนภาษาภาษาอังกฤษเอยคณิตเอยฉุดไว้
ก็ก็สิ
ไม่เจริญละ
แชท
เอ้ยเปิดการในเปิดการในเคนไร้ความเจริญ
เฮ้ย พี่เจ๋ง
ว่า
ไม่ใช่หนูจด
จนอะไร
จดงาน
ให้พี่จนยังไงพี่เป็นพี่พี่อยู่คนละฝั่งกันไม่ใช่ให้จนยังไงพี่
ไม่เดี๋ยวหนูส่งไปให้
อ่า
อย่างไรบ้าง
มันจดได้ที่ไหนมันมีแต่พิมพ์เฮ้ย
มันจดได้หนูส่งไปให้
อือหือ
ตรงมายัง
ส่งสมุดไปให้อย่างเงี้ย
ยืดแขนส่งอย่างนั้น
ไม่ส่งไปรษณีย์ไป
รู้บ้านพี่ได้เลย
ก็ให้พี่บอก
ไม่บอก
เอ้ยจบ อืมปวดมืออะ
ไม่ขายกูไม่เอา ไม่ขายกู จะเอา ต้องยังวะ
<coughs>
ไอเนี่ยอ่า